จัดงานประกวดบอนสีของหาดใหญ่ครั้งที่1ครับเพื่อให้พวกเราครับชาวบอนสีได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้พัฒนาบอนสีต่อไปเรื่อยๆ
การเลี้ยงบอนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแค่เรารู้วิธีการปลูกวิธีการดูแลก็ได้ปกติแล้วค่ะ
ทุกคนก็ใฝ่ฝันนะครับเล่นบอนครั้งหนึ่งชีวิตก็อยากจะมีบอนเนี่ยครับมาเป็นชื่อของตัวเองนะครับมาจดก็คือเลี้ยงก็ดูให้มันแตกต่างจากที่มันเคยมีที่มันมีชื่ออยู่แล้วครับเอามาเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบว่าใครเห็นแล้วก็รู้เลยว่าไม้ต้นนี้ของใครของใครครับมันจะมีความภาคภูมิใจครับ
จริงๆอยากจะให้ร่วมกันส่งไม้เข้าประกวดเยอะๆทุกงานเลยครับคือตอนนี้กำลังคุยกับท่านนายกสมาคมเรื่องการส่งไม้เข้าประกวดในการกติกาต่างๆครับคือสำหรับคนรุ่นใหม่ที่คัดค้ำไม้ไม่เป็นคือพันยอดไม่เป็นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวต้องเสนอเข้าที่ประชุม
อย่างสนามเนี้ยเห็นได้เลยว่าไม้ชาวบ้านก็ค่อนข้างเยอะ
ชาวบ้าน เยี่ยมไม้กอต้องยอมรับฟอร์มกอยังยกให้ชาวบ้านที่นี่
ไม้ฟอร์มกอ ไม้ฟอร์มกออย่างที่เราดูอะไม้ฟอร์มกอเป็นของชาวบ้านส่งกัน เขาก็ได้รางวัลแล้วกติกาที่นี่ก็คือแบบเราเปิดโอเพน ด้วยนะครับ เราเน้นให้ชาวบ้านเน้นให้ พื้นที่มีส่วนร่วม
ไม้เด็ด